แค่นี้เองทุกคนโอ้โหเพิ่มมาตั้ง หกหมื่น แล้วนะฮะยิ่งถ้าใครที่มีความเร็วสูงๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเอง
Stayed on my grind many times I was stuck, had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้ทุกคนเราจะมาสอนวิธีการฟาร์มลิงนะฮะหรือว่าไอ้เต้าตัววงแหวนนะฮะภายในเกม Sonic Speed Simulator กันนั่นเองนะฮะเรามาลองดูกันทุกคนว่าเราจะฟาร์มลิงกันยังไงนะฮะให้ได้ถึงสามล้านแบบผมกันนั่นเองแต่ก่อนเลยไปเล่นกันสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆเนี่ยสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่กันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองวิธีการเก็บลิงนะครับน้องๆมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะฮะแบบแรกเลยก็คือการใช้เงินแก้ปัญหานะฮะและแบบที่สองน่ะก็คือสายฟรีกันนั่นเองซึ่งจริงแล้วนะครับไอ้สามล้านลิงที่ผมได้มานะครับผมเนี่ยก็เป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองแต่เพียงแค่ว่ามันจะมี trick นะครับทุกคนเวลาเราจะไปฟาร์มกันนั่นเองนะน้องๆเห็นกันไหมฮะการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วให้เราเนี่ยเข้าไปที่การแข่งขันครับน้องๆเพราะว่าภายในการแข่งขันนี้นะฮะส่วนมากคนที่เข้ามานะฮะมันไม่ต้องการที่จะชนะนะฮะแต่เข้ามาเพื่อทำการฟาร์มเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในด่านการแข่งขันนี้นะครับน้องๆมันจะมีลิงแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะใครรีบนะฮะก็ให้มันไปก่อนนะฮะส่วนเรานะครับทุกคนเราจะเดินแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ slow motion เลยอะทุกคนเพื่อทำการเก็บเจ้าตัวลิงกันนั่นเองนะฮะนี่ตรงนี้ก็มีลิงนะฮะด้านล่างนี้ก็มีลิงผมบอกให้นะฮะเนี่ยก็ทำการเก็บไปแล้วก็เก็บไปนะฮะระหว่างทางก็ทำการเก็บไอ้ตัวที่มันเป็นเพชรสักหน่อยนึงแล้วกันทุกคนคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยที่เราเข้ามาแข่งแล้วเราก็ไม่ทำการเก็บลิงอะไรประมาณนี้ไหนดูด้านนี้ดิด้านนี้อ่ะด้านนี้ก็มีนะฮะด้านนี้ก็มีน้องๆโอ้โหแล้วก็เข้าเส้นชัยแบบ easy easy เลยนั่นเอง สองหมื่นกว่าแล้วนะครับน้องๆไอ้ตรงล็อบบี้นี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเนี่ยฟาร์มได้ดีมากๆเลยนะครับน้องๆว่าตรงล็อบบี้นี้น่ะมันก็จะมีลิงนะฮะแล้วก็รวมถึงเพชรเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับน้องๆก็คือจุดวงล้อมนะฮะจุดวงล้อมสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ไอ้วงล้อมสีเหลืองตรงนั้นนะครับทุกคนระหว่างทางนะฮะเวลาที่เราจะทำการ boost ไปเนี่ยมันก็จะมีลิงเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งเจ้าตัว อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับแล้วก็ได้ทั้งลิงด้วยนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบฟาร์มมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับน้องๆหลังจากที่น้องออกมาจากจุด spawn นะฮะให้น้องๆทำการเลี้ยวซ้ายมานะฮะพอเวลาน้องๆเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บก็จะทำการข้ามสะพานนะฮะซึ่งสะพานตรงนี้น่ะก็มีลิงครับน้องๆซึ่งอันนี้น่ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะเก็บวงล้อมสักหน่อยนึงนะฮะเพื่อทำการเก็บเพชรนะฮะแล้วก็ตรงน้ำพุตรงนี้นะฮะต้องเรียกมันว่าน้ำตกสิทุกคนไอ้ตรงน้ำตกนี้นะครับน้องๆมันก็มีลิงแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะเราก็แค่ทำการเดินเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแค่นี้เองทุกคนแล้วก็วนกลับมาตรงนี้ก็มีลิงเพิ่มอีกนะฮะเป็นไงทุกคนลิงโคตรเยอะนะฮะแล้วเราก็ไปตรงไอ้สีเหลืองนี้นะฮะก็มีลิงอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ทำการเก็บลิงไปนะฮะตรงนี้ก็มีลิงทุกคนก็ทำการเก็บไปนะฮะแค่นี้เองทุกคนโอ้โห เพิ่มมาตั้ง หกหมื่น แล้วนะฮะยิ่งถ้าใครที่มีความเร็วสูงๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการแข่งกันอีกรอบนึงนะฮะโอ้โหด่านนี้ยิ่งชอบเลยทุกคนด่านนี้ไม่ต้องกระโดดอะไรมากมายนะฮะเก็บได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนั่นเองนะครับเราเพียงแค่ทำการเดินไปเรื่อยๆนะฮะจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะฮะหรือจะทำการเก็บลิงก็ได้เก็บลิงก็ทำการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะโอ้ยเก็บเวลสักหน่อยทุกคนอ่าทำการเก็บไปนะฮะอันนี้เราทำการมาขวานะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็มาซ้ายนะฮะแค่นั้นเองทุกคน easy ผมบอกให้นะฮะพอกลับมาปุ๊บนะตรงกลางก็มีจุด spawn อีกแล้วทุกคนเราก็ทำการวิ่งเก็บเจ้าตัวเพชรไปนะฮะแล้วก็เก็บลิงไปนะแค่นี้เองน้องน้องๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะน้องๆน่ะก็จะได้ลิงออกมาเป็นล้านเลยนั่นเองนะโคตรเยอะผมบอกให้ส่วนวิธีที่สองนะครับน้องๆนั่นคือการที่เราจะใช้เงินแก้ปัญหาถูกต้องไหมครับทุกคนซึ่งวิธีการใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ simple มากๆนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยทำการใช้เจ้าตัว Robux เรานะฮะทำการซื้อเจ้าตัว Triple All Ring มานั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัว Triple All Ring เนี่ยจะมีราคา Robux อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux กันนั่นเองนะฮะไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเจ้าตัวแหวนทองหรือว่าเจ้าตัว ring นะครับทุกคนว่านี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่ามากๆเลยนะ สี่พัน เลยนะเว้ยทุกคนได้มาแค่ ห้าแสน ring นะแต่ก็น้องๆนะซื้อตัวนี้นะฮะวิ่งแป๊บเดียวทุกคนผมพนันได้เลยว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะฮะน้องๆได้มาเป็นล้านเลยนั่นเองนะครับและเนี่ยแหละครับทุกคนคือวิธีการฟาร์มนะฮะฉบับของผมกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Coming up, out of my mind, all my time ain't enough.
บ๊ายบา ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.